ได้ชิมอาหารที่ร้านนี้แล้วนะ สบายใจอาหารสดฝีไม้ลายมือไม่ต้องพูดถึงระดับปรมาจารย์แล้วล่ะ อยู่ในครัวมา ห้าสิบ ปีเพราะนั้นรู้กลเม็ดเคล็ดลับทุกอย่างในการปรุงอาหารว่าจะทำยังไงถึงอร่อย จำเมนูนี้ไว้
มาที่นี่ไม่ต้องถามว่าอะไรอร่อยนี่แหละอยู่ในนี้แล้ว เอ๊ะพี่ผมจำได้นะชายทะเลกรุงเทพนี่นะ
ร้านเรืองฤทธิ์
เรืองฤทธิ์เออนั่นนี่นี่นี่
อ่าร้านเรืองฤทธิ์ รสชาติอาหารเขาเนี่ยสุดยอด
นี่ถึงแล้วนี่
อ่าถึงแล้วครับถึงแล้ว โอ้โหนี่คุณชุลิตเอามาหารมาเต็มโต๊ะเลย
อันนี้เบอร์หนึ่งที่ร้านที่ขายดีก็คือปูผัดผงกะหรี่
โอ้โหนี่สูตรดั้งเออสูตรดั้งเดิม
สูตรสามย่าน ดั้งเดิมดั้ง ร้านที่สองปลากระพงทอดน้ำปลา
โอ้โห โอ้นี่เป็นเป็นปลากระพงตัวใหญ่นะเนี่ย
ตัวใหญ่ฮะผม
ส่วนมากเราเจอแบบห้าหกขีดเองอะ
ผมจะขายโลหนึ่งขึ้นไป ขายดีก็คือกุ้งเสียบไม้ทอดนี่ทานได้ทั้งเปลือก
แคลเซียมทั้งนั้นเลย
แคลเซียมทั้งนั้นเลยฮะนะ
นะ
กระเพาะปลาสดจากปลากระพงนี่แหละมา
โอ้ โอ้โห
มาผัดพริกไทยอ่อน
หาไม่ค่อยได้อ่ะ
พวกเรานี่ไม่เคยเห็นนะไป
อ่า
อืม
ตลาดก็ไม่เห็นนะ
อ่าครับ เนื้อปลาเก๋าผัดพริกไทยดำ
อืม อ๋อ
กุ้งซอสมะขาม
อ๋อ
แต่เราทำแบบสามรสสามรสชาติหอมมัน
อืมอืมอืมโอ้โห